เอาละครับท่านผู้ชมณตอนนี้นะครับก็เที่ยง ยี่สิบ นาทีแล้วนะก็วันนี้เราจะมาสุ่มผู้โชคดีนะครับ ไอ ดี เรมนะครับก็เอาไปดูแลกันต่อนะโอเคแล้วก็เรื่องกิจกรรมเนี่ย <laughs> ผมถ้ามี ไอ ดี อีกอ่ะผมเดี๋ยวก็จะมาแจกกับท่านผู้ชมอีกเหมือนเดิมนะแล้วค่อยรอติดตามแล้วกันเผื่อแบบผมไปเจอ ไอ ดี สวยๆหรือว่าไปเจอ ไอ ดี ดีๆเดี๋ยวค่อยมาทำกิจกรรมแจกนะครับแล้วก็วันนี้ผู้โชคดีของเรามีทั้งหมด สามสิบเอ็ด คนคือ สามสิบเอ็ด คนนี้คือผมคัดมาแล้วนะคือแบบว่าทำตามกติกาครบทุกอย่างแล้วก็มันมีบางอันที่แบบว่าเออมันมีแค่เม้นแค่แบบว่าเอ้ยชอบเอ่อ เพราะอะไรนั่นนู่นนี่นะแต่ว่าบางคนก็แบบว่าเออชอบตัวละครตัวนี้แต่ไม่บอกเหตุผลว่าอยากได้ทำไมถึงอยากได้ ไอ ดี หรือบางคนแค่อยากได้ ไอ ดี แต่ไม่บอกตัวละครที่ชอบอันนี้ผมก็พออนุโลมให้นะแต่มันจะมีบางคนแบบว่าเฮ้ย อ่าแชร์นะแต่ไม่ไม่เม้นหรือไม่กดไลค์อย่างเงี้ยเออหรือบางคนกดไลค์ อ่ายังไงล่ะกดเอ่อคอมเมนต์แต่ ไม่แชร์เป็นสาธารณะอันนี้ก็เออไม่เข้ากฎกติกาผมก็จะคัดออกไปเลยนะก็ทุกอย่างก็เออตามตามกฎกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะอย่างน้อยก็อยากจะแบบคัดนิดนึงนะครับเพราะอย่างน้อยผมก็ต้องการคนที่ไปดูแลไอทีต่อจริงๆนะโอเคสำหรับมาวันนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับแต่ตอนนี้สามสิบเอ็ดรายการก็ อยู่ในเว็บไซต์อ่าในการสุ่มนะ wish of name dot com นะครับก็ขอผมไปด้วย หนึ่งสองสามไป อ่าขอบคุณด้วยน้องชื่ออะไรเดี๋ยวขออนุญาตกลับไปอ่านแป๊บหนึ่งไปที่แปลเลย แปล ภาษาอังกฤษ
Rebraz Pokdi.
รีบัสพอกี้โอ้โหก็ สำหรับผู้โชคดีนะครับก็อย่าลืมนะครับทัก inbox เพจมาได้เลยนะก็ยินดีกับ ผู้โชคดีคนนี้ด้วยนะครับเอาล่ะก็อย่าลืมทักอิน ทัก inbox เพจมาแล้วก็เตรียมไอ้พวกวงพวกเบอร์หรืออีมงอีเมลให้เตรียมพร้อมนะครับเออก็น่าจะไม่ได้เสียเวลากันมากนะครับโอเคสำหรับผู้โชคดีวันนี้ก็อ่านะครับรับ ไอ ดี เรมนะครับหรือ ไอ ดี ไปปั้นต่อได้เลยนะครับโอเคสำหรับผู้ที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะเออเดี๋ยวผมพยายามหากิจกรรมมาให้เล่นเนาะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรแล้วนะก็แสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม